อ่า สวัสดีครับวันนี้พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงแล้วก็ลูกสาวนะครับน้องออมสินนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับ มาตรฐานเสียงขลุ่ยของโน้ต พื้นฐานนะครับทั้งโน้ตเสียงหลัก และครึ่งเสียงผสมกันแล้วก็โน้ตครึ่งเสียงทั้งหมดนะครับสิบสองเสียงนะครับเป็นขลุ่ย พี วี ซี นะครับขลุ่ยมหากาฬ คีย์ C นะครับ พี วี ซี ยี่สิบสอง มิลนะครับเดี๋ยวทดสอบเลยนะครับตั้งแต่เสียงต่ำนะครับเจ็ดเสียงนะครับวันนี้มาทดสอบกับลูกนะครับ กับ เมโลเดียนนะครับเมโลเดียนน้อยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้น เริ่มต้น ลูกลองเรียงโดเรมีฟาซอนลาทีโดหนึ่งรอบ เอาช้าๆโด นะครับเดี๋ยวฟังเสียงขลุ่ยนะครับฟังเสียงขลุ่ย คีย์ C นะครับ เดี๋ยวเป่าพร้อมกันนะครับเอาเป่าพร้อมกัน หนึ่งสองสาม ก็ จะเอาขึ้นรอบเดียวนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ ไล่สเกลของโน้ตโครมาติกนะครับหรือครึ่งเสียงนะฮะ เมื่อกี้จะเป็นเสียงเต็มกับครึ่งเสียงปนกันนะครับก็จะมีตัว มีฟาก็จะเป็นครึ่งเสียงนะครับแล้วก็ทีโดก็จะเป็นครึ่งเสียงนะครับแต่ รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นสเกลเขาเรียกว่าโครมาติกนะครับครึ่งเสียงทั้งสิบสองครึ่งเสียงนะครับต่อกันเรียงตั้งแต่โด โด sharp เรเร sharp มีฟาฟา sharp ซอนซอน sharp ลาลา sharp ทีแล้วก็โดเงี้ยครับ แล้วก็ เมื่อกี้เราลืมไล่เสียงสูงเนาะลองลองเสียงสูงโดบนลูก โดบนโดข้างล่างโดโดนี้ โดไปจนถึงฟานี่ก็พออ่าลองดู หมดแล้วนะครับมีแค่นี้นะฮะแต่ว่าจริงๆอันนี้มันได้ถึง โดเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองลองเป่าดูกับเสียงสูงไปเป่าพร้อมกัน เมโลเดียนหมดแล้วเดี๋ยวต่อด้วยขลุ่ยนะฮะ นะครับขึ้นได้สอง octave นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นครึ่งเสียงสิบสองครึ่งเสียงนะครับก็อาจจะเรียงไปจนถึงจนสุดเมโลเดียนเลยนะฮะ เดี๋ยวเป่าพร้อมกันเอาครึ่งเสียงเนาะครึ่งเสียงเรียงไปช้าๆเมื่อกี้ เริ่มจาก ต่ำก่อน เริ่มจากเสียงต่ำก่อนเนาะ โอเคนี่ตอนนี้เลยโด เดี๋ยวขอตัวนี้ใหม่โด ไล่โดใหม่นะอ่ะพร้อม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขลุ่ยเพราะว่าเมโลเดียนหมดแล้วนะครับฟาก็เป็นฟา sharp นะครับ สิบสองครึ่งเสียงทั้งต่ำและสูงนะครับเมื่อกี้ผมเป่าผิดไปนิดหนึ่งนะครับข้ามจากเรไปเป็น มีเลยนะครับเลย ไม่พอดีกันแล้วก็ กลับมาเป่าใหม่อันนี้คือการเช็คแค่มาตรฐานเสียงของ ครึ่งเสียงนะครับอีกรอบไหมลูกอีกรอบไหมครึ่งเสียงอีกรอบเริ่มจากนี้ไปเลยนะอ่าหนึ่งสองสามเลี้ยวไม่ถึงข้างบนเลยนะ นี่ ไม่ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อต่อ นะครับก็ ครบทั้งสิบสองเสียงนะครับก็ผมจะมี ตารางตัวนี้ไปให้ให้เป่าตรงแบบนี้เลยนะครับมีทั้งเสียงต่ำและก็เสียงสูงนะครับครบเลยนะครับอันนี้เป็นขลุ่ยมหากาฬคีย์ C นะครับด้านหลังที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นชุดที่จัดเตรียมเข้าไปสอนในโรงเรียนนะครับทั้งหมดสี่สิบชุดนะครับก็ เป็นขลุ่ยแล้วก็มีตารางแบบนี้นะครับเพื่อให้เด็กๆนักเรียนได้ฝึกเป่าขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลกันนะครับเป็นคีย์ C สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว ผมก็จะขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็วันข้างหน้านะครับผมอาจจะมาทำคลิปสอนการเป่าแบบครึ่งเสียงโครมาติกสิบสองเสียงนี้นะครับให้ทุกท่านได้ฝึกเป่าทั้งเสียงต่ำและเสียงสูงตามตารางโน้ตที่ผมได้ทำไว้นะครับ ที่ใช้กับขลุ่ยที่ผมจำหน่ายนะครับขลุ่ยของหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับลูกก็ขอ จบคลิปไปก่อนลาทุกท่านไปนะครับกับคลิปการแนะนำ ขลุ่ยมหากาฬคีย์ C แล้วก็การรีวิวเสียงขลุ่ยนะครับในรูปแบบของเต็มเสียงแบบคละครึ่งเสียงด้วยแล้วก็ สิบสอง ครึ่งเสียงหรือ เสียงโน้ตโครมาติกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะ นี่ลูกสาวเดี๋ยวอีกหน่อยมาให้เป่าเพลงโชว์นะครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายกัน <laughs>